ใครกำลังหาคอนโดใจกลางรัชดา บอกเลย ห้องนี้ต้องรีบดู ราคาดีที่สุดในโครงการ คอนโดพร้อมอยู่ไม่ต้องแต่งเพิ่ม Life รัชดาภิเษก 1 ห้องนอน 32 ตารางเมตร ชั้นสูง วิวโล่ง เฟอร์ครบ พร้อมเข้าอยู่ เดินแค่ 430 เมตร ถึง MRT ห้วยขวาง ใกล้ตลาดห้วยขวาง เซ็นทรัลพระราม 9 The Street Fortune Town ห้องตกแต่งครบทั้งเฟอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า มีโซฟา ทีวี ตู้เย็น เตียง โต๊ะทานข้าว เครื่องซักผ้า เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน และแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สิ่งอำนวยความสะดวกครบ บรรยากาศเหมือนอยู่โรงแรมหรู แต่จ่ายน้อยกว่า เหมาะมากสำหรับคนทำงานในเมืองหรือสายลงทุน ปล่อยเช่าก็ง่าย เพราะทำเลปัง บวกใกล้รถไฟฟ้า ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว สนใจนัดดูห้องก่อนใคร ทักมาเลย ห้องนี้ขายเร็วแน่นอน เพราะราคาดีสุดในโครงการ